นั่งเหงาจอคอเอนหลังพิงต่อคิดฮอดผู้สาว ตอนนี้อุบลเริ่มหนาว ทางบ้านผู้สาวอ้ายเป็นจั่งใด หนุ่มเดชอุดมกอดอกหนาวลมคิดฮอดคนไกล คิดฮอดผู้สาวโพไซน้องอยู่จั่งใดบ่ส่งข่าวมา หน้าหนาวปีกลายทั้งน้องและอ้ายเคียงคู่สุขสันต์ ไปเที่ยวผาแต้มด้วยกัน นั่งเบิ่งตะวันกำลังขึ้นฟ้า เที่ยวสามพันโบกชื่อดังก้องโลกดูหินงามตา ก่อนอ้ายกลับน้องบอกว่าฮอดหนาวปีหน้ามาแต่งคนดี นั่งเหงาจอคอเอนหลัง
ผู้นำความม่วนขอให้เอารวยรวยมาเดาหน้าหาดนี่แต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อ ชอบนะเลย ผู้ใดยังไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้ใดยังไม่มีเมียขอเสียงหน่อยเร็ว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 อย่างใดมาเดาหน้าหาดไปมา ต้องขออภัยเออขาไม่ยาอย่าให้อย่าด่านิทาลูกให้
ปวดเมื่อยทั้งตัวเลย
ทำไมล่ะคะ
ใช่
เออเครื่องเล่นเขามีมากมายนะ วันนี้งานเราก็มีเครื่องเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะม้าหมุนเราก็มีเออบ้านลมเราก็มี
อ๋อ เราก็มีสวนสนุกย่อมๆนะครับทีมงานแบดบอยไม่ต้องห่วงกับความเป็นความบันเทิงนะฮะยืนหนึ่งเรื่องความบันเทิงกันเลยทีเดียวเป็นแบดบอยเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ อ่านี่ไงนะแบดบอยสุดฤทธิ์นะคะจัดเต็มให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะเออโอ้อันนี้เป็นวันแรกเลยนะ
ครับผม วันแรกคนเยอะขนาดนี้พรุ่งนี้วันหยุดกันใช่ไหมครับ
เลิกเปิดไทย อ่า วันนี้วันแรกในในวันศุกร์แล้วก็กินกันให้เมาไปเลย
วันศุกร์
เออ
พรุ่งนี้ใครไม่ทำงานขอดูมือหน่อยครับ
มีไหมคะ
มีไหมโอ้ อยู่กันสักตีสี่ได้ไหมครับตรงนี้ได้ไหมได้ไหม
เพราะว่าเราเราเล่นแบบซอดแจ้งนะ
<laughs> อ่า
เราเล่นแบบซอดแจ้งเดี๋ยวเราจะมีลำเรื่องด้วย
ลำเรื่องต่อกรเลยเหรอฮะ จะบอกว่าค่ำคืนนี้ลูกค้าทุกคนน่ารักมาก
ใช่แล้ว
entertain อ่ามาร่วม enjoy กันด้วยตลอดขอเพลงตลอดให้ทิปตลอดเลย
สุดฤทธิ์ อ่า นั่นแหละค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักร้องมาก
เป็นตัวอย่างที่ดี อ่าผมบอกเลยประเทศไทยต้องการคนแบบนี้แหละครับคนที่แจกทิปเยอะๆนี่แหละฮะ
นี่ มีกำลังใจมากเลยค่ะดึกขึ้นดึกขึ้นแบงก์ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อ่าอะไรใหญ่ฮะ
คะ
อะไรใหญ่
แบงก์ค่ะแบงก์แบงก์
อ๋อแบงค์ใหญ่
แบงก์
แม่
แบงก์แบงก์ค่ะแบงก์อ่า
คิดดีไม่ได้เลย
เออนะก็แบบว่าสนุกสนานกันไปส่งความสุขในช่วงแรกวันนี้หนูก็ยินดีมากๆนะคะที่จะมาเปิดไหให้ดูที่นี่
เปิดไหอะไรครับ
ไหทองคำไงฮะอ่าเปิดไหไหทองคำอ่า หนูวันนี้หนูยินดีมากที่มาเปิดไหที่นี่ <laughs> เอออย่าเพิ่งคิดไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะเออสนุกสนานกันไปในช่วงแรกแบบนี้ก่อนนะคะเออโต๊ะนี้เขาจองเลยนะหัวมุมคุณพี่
ครับผม
นี่เขา enjoy มากกับเพลงแรกเพลงแรกนี่เมียเช่านะ
เมียเช่า
แต่ผู้ชายเต้นคืออะไรก่อน เมียเช่า เมียเช่า
จะบอกว่าโต๊ะนี้จริงๆชอบเพื่อชีวิต
อ๋อเหรอคะ
อ่าขอพงศิษฐ์ขอมาริวน่าขึ้นมา
อืมสุดฤทธิ์เลยใช่ไหมต้องแบบว่าเป็นเพื่อชีวิต ถูกใจมากเลย
นี่แนวรถแห่เขาก็เขาก็เขาก็ชอบเต้นกันทุกทั้งคืนอะ
อ่า นะ นี่เขาถึงบ้านแล้วเขาก็จองหัวมุมเลยนะคะอย่ามาผ่านแถวนี้นะไม่ได้นะ
ครับ
เออเขาจองไว้แล้วนะเออรวบเลยนะเออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเห็นหลายๆโต๊ะสั่งเบียร์เพิ่มขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะ
อ่า อยู่กันยาวๆไปค่ะหมดแล้วก็เติมใหม่หมดแล้วก็เติมใหม่เติมเรื่อยๆนะคะ
ครับผม เติมเรื่อยๆเรามีเรื่อยๆ ท่านที่ยังยืนอยู่นะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับจะบอกว่าข้างในมีเพลงเย็นๆมีเบียร์เพราะๆกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เออได้ได้ได้
ฮะ
เบียร์เบียร์เย็นๆเพลงเพราะๆอ่า
อ๋อเบียร์เย็นๆเพลงเพราะๆ
เฮ้ยต้องมาแก้อันนี้หัวหน้าวงใช่ไหมคะ
โน่นหัวหน้าวงอันโน้นผู้จัดการ
อ๋อตายละหนูลำดับความสำคัญพี่หัวหน้าวงใช่ไหมคะโอเคค่ะ อะไรนะคะอะไร <laughs> ตอนนี้เอาหมดค่ะคุณพี่เออจ๋าอะไรจ๊ะ ขอขอเพลง โอ้โอ้ ละนอ จังว่าสาวสับน้อยสงกรานนั้นคอยเจ้าบ่ตาคิดพอเดจนใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจังว่าเจ้าไปอยู่ใส่แห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังห้ำฮอดนำเจ้าเด้ออายยังห้ำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ชัดชัด ขอเสียงหน่อยค่ะ เออเออเออ ไป ผู้ใดมากวนขอเสียงหน่อยเร็ บ่ได้แลกเดียวทำเร็วอย่างใด มาเดาหน้าฟัง ให้มาใจต้องขออภัยเด้อค่ะไม่ยาอย่าให้อย่าด่าวิชาลูกไฟพอมีสุขใจ ก็เปิดนะอย่าตัดลูกหัวตลอดแม่ก็ชื่อสุขสันต์ยกก่อนจากไปเคยออกอาคันคุณบบเลิกนำกันมาเด้อ มา มวนมาม่วนนำกันเด้อจ้า สุดฤทธิ์นะ
แกก็อย่าให้เขากรีดดูหลาย เสียงเขาแหบหมดแล้วนะเฮ้ย โอ้ยเนาะคุณอ่ะ
ไม่เขาเขาจะได้เติมเบียร์บ่อยๆไงเออนี่มันเป็นทริค
อ๋อ เจ็บคอไหมที่รัก ไม่เจ็บด้วย
ดื่มน้ำกันก่อนนะคะ
เขาคือยิงแถวบัดเดี๋ยวเขาไปอยู่ในพอนคอบัดเดี๋ยว
เออ นะ
หยอกเล่นนะที่รักนะ
มีความสุขสุดฤทธิ์นะคะวันนี้สนุกสนานกันไปนะคะเป็นไงคะเด้าเมื่อยไหมคะ
จ้า
อะไรนะคะ อ๋อจะเออจะแค่ เออนะเดี๋ยวไปเด้าต่อกับพี่เขานะไม่ใช่เหรอ
เอาต่อเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปเต้นต่อนะกับพี่ๆวงดนตรีนะคะยังไงก็ต้องก่อนอื่นเลยฝ้ายต้องขอขอบคุณนะคะพี่บอยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสให้ฝ้ายได้มาร้องเพลงในค่ำคืนวันนี้นะคะยังไงก็ขอฝากชื่อเสียงเรียงนามฝ้ายไทยไหทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกๆท่านนะคะแล้วก็ติดตามฝ้ายได้นะทางเพจ Facebook ฝ้ายไทยไหทองคำ TikTok ฝ้ายไทยไหทองคำอีกเช่นเดียวกันนะคะต้องขอขอบคุณมากๆออกชื่อออกชื่อดีๆนะฝ้ายไทยไหทองคำนะคะ ฝากชื่อเสียงเรียงนามนี้ไว้ด้วยแล้วกันขอส่งมอบหน้าที่บนเวทีนี้ให้กับพี่ๆต่อเลยนะต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากสนุกสนานไปด้วยกันสำหรับวันนี้ฝ้ายต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
นั่งเหงาจอคอเอนหลังพิงต่อเช็ดน้ำตาไหล ได้ข่าวผู้สาวโพใสคนอ้ายให้ใจนั้นได้สามี